เยือนถิ่นอีสานเมืองเชียงคานฝั่งลำน้ำโขงเมื่อยามตะวันค่ำลงยิ่งให้ลุ่มลงแสงไฟส่องมา บ้านเรือนเหมือนมนต์ต้องใจเมื่อยามแสงไฟ
สวัสดีครับ ผมนายพินันท์ สุวรรณโคนายอำเภอเชียงคานครับ ในส่วนของอำเภอเชียงคานก็เป็น เมืองเล็กๆริมฝั่งโขงเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตเป็นของตัวเอง มีแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออย่างเช่นถนนคนเดินเชียงคานสกายวอล์ก ภูต้อทะเลหมอกแก่งคุดคู้แล้วก็มีวัดวารามที่สวยงาม ที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเป็นประจำเป็นทุกๆปีครับสถานการณ์การดื่มของเชียงคานก็ต้องยอมรับว่าส่วนมากก็จะมีในงานบุญงานประเพณีที่พี่น้องมาพบปะสังสรรค์กันในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์หรือว่า งานการแสดงดนตรีต่างๆถามว่าสถานการณ์รุนแรงไหมก็เป็นสถานการณ์ปกติครับไม่ได้รุนแรงอะไรครับในส่วนของการสนับสนุนการงดเหล้าเข้าพรรษาในช่วงเทศกาลสงกรานต์อำเภอเชียงคานก็ร่วมกับส่วนราชการพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ร่วมกันให้คำสัตย์ปฏิญาณร่วมกันว่าจะงดเหล้าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ขยายผลไปยังในพื้นที่ในบ้านชุมชน มีการตั้งเครือข่ายให้ความร่วมมือ ก็ถือว่าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือและประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับในพื้นที่ครับ
ครอบครัวและสังคม
ด้วยความตั้งใจของข้าพเจ้านี้
ด้วยความตั้งใจของข้าพเจ้านี้
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงดลบันดาลให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
จงดลบันดาลให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ในช่วง3 เดือนในช่วงเทศกาลงดเหล้าเข้าพรรษาสิ่งที่ได้จริงๆก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ การงดเหล้าเข้าพรรษาก็เป็นหลักประกันอย่างหนึ่งว่าสุขภาพเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอน เป็นการรักษาสุขภาพประกันสุขภาพโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการไปจับจ่ายใช้สอยซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาด้วยก็มีแต่ประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนออกพรรษาไปแล้วก็จะขยายเครือข่ายต่อโดยใช้เครือข่ายในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นช่วยกัน ขยายเครือข่ายขอความร่วมมือพี่น้องว่าเราคนหนึ่งเครือข่ายให้งดเหล้าเพื่อจะได้ลดค่าใช้จ่าย ในการดำรงชีวิตแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยครับ เชียงคานก็ขยายผลนะครับมีหลายโครงการก็พยายามทำโดยเฉพาะเรื่องตำบลต้นแบบหมู่บ้านรักษาศีลห้าประมาณนี้งานศพงานเศร้าปลอดเหล้าปลอดการพนันก็เป็นแนวนโยบายที่อยากทำให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ใน 82 หมู่บ้าน 8 ตำบลก็พยายามขับเคลื่อน ตอนนี้ก็ตำบลนำร่องก็พยายามจัดตั้งขึ้นก็คาดว่าจะเร็วๆวันนี้ก็น่าจะได้ตำบลนำร่องและก็หมู่บ้านนำร่องในการงดเหล้าเข้าพรรษาตอนนี้ครับพอก็ ถ้าเมามาก็ขอความร่วมมือว่าอย่าขับใช้ด่านชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านชลบช่วยกันตักเตือน ขอความร่วมมือใช้มาตรการทางสังคม แต่ว่ามาตรการถ้ามาถนนเส้นหลักก็ใช้ทางเจ้าที่ตำรวจในการตรวจวัด ดำเนินคดีตามกฎหมายก็ใช้มาตรการ2อย่างควบคู่กันครับ
ครับสำหรับผมนี่ก็แต่ก่อนครับเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ชอบดื่มเหล้า เป็นประจำเลยครับบ่ว่าจะ เมื่อที่สำคัญครับวันประชุมประจำเดือนนี้จะมีการโกงกันหลังจากมีโครงการนี้มาเป็นระยะเวลา3 ปีครับ เหตุให้ผมเอา โครงการนี้แหละครับที่เป็นข้อคิดที่ดีๆให้กับผม แล้วก็ผมก็ได้เอาไปประยุกต์ใช้ในหมู่บ้านชุมชน และผมก็ได้เชิญชวน ผู้ใหญ่บ้านสารวัตรแพทย์ผู้ซอยผม นี่แหละครับให้งดเหล้า นำกัน แล้วก็ไปเชิญชวนราษฎรในหมู่บ้านชุมชนทั้ง6หมู่บ้านครับ
เพื่อจากการต้องขอบคุณเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ส่วนในระดับจังหวัดและส่วนกลางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการรักษาสุขภาพสสสที่ เข้ามาดำเนินการในพื้นที่ขอบคุณท่านผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในพื้นที่อำเภอเชียงคานอำเภอเชียงคานก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือและก็สนับสนุนกิจกรรมเพื่อให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จดังที่หวังทุกประการขอบคุณครับ